บ่ได้ไลฟ์สดตอนนี้
ล้างหรือยัง ใช่แหละพริก
เขายังเย็นเขา
ล้างน้ำพริกไปเหรอวะ
พริกหยัง
จ้ะ
บ่ได้ เราบ่ได้มาไลฟ์โดนแล้ว ยังมีคนเข้าเบิ่งอยู่ โอ๊ย <laughs> หม้อกระทะตก สบายดีเด้อหนึ่งคน <laughs> หลังจากที่เราบ่ได้ บ่ได้มาไลฟ์สดโดนแล้ว สบายดีสองคนเด้อ สบายดี เข้ามาทักทายกันได้เด้อ โอ้ยเนาะ
ตามน้ำพริกซีฟู้ดเด้อ
อั่น <laughs> บ่เจอกันโดนก็รู้สึกว่าใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น <laughs> สบายดีห้าคนเด้อ สบายดีเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็เข้ามาทักทายกันได้เด้อ มันเป็นนำกล้องเด้อ ที่จริงข้อยบ่ได้ใหญ่ดอก แต่ว่ากล้องมันอันนี้ซื่อซื่อ <laughs> แบบว่าเขาเอิ้นว่าอิหยังนะ กล้องมันแบบว่าอันนี้
กบมันใหญ่
กล้อง <laughs> กล้องมันใหญ่ <laughs> สบายดี สวัสดีเด้อทุกทุกคน เข้ามาแล้วก็มาทักทายกันได้เด้อ โดนโดนมาเทื่อ เข้าครัวคือเก่า คือบ่ คือบ่เห็นคอมเมนต์หรือว่าเขาเจ้าบ่ได้คอมเมนต์บ่ สบายดีหกคนเด้อ สบายดีสาวหลายคนงามเด้อ สบายดีเด้ออ้ายปัญญา สบายดีเด้อ สบายดีเบิดซุผู้ซุคนเด้อ เข้ามาแล้วก็ทักทายเด้อ สวัสดีครับสาวหลายคนงามบ่เห็นได้ส <laughs> แล้วคิดฮอดคือเก่าเลยครับโดยสบายดีเด้อ คิดฮอดคือกันเนาะ แถมบ่ได้ บ่ได้ไลฟ์แล้วก็บ่ได้ บ่ได้ลงคลิปเนาะ คิดฮอดเด้อ เหิงแล้วบ่ได้เด้อ บ่ได้ลมกัน แม่นแม่นเนาะ เหิงอีหลี อ่า บ่ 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 บ่แม่นเป็นนำกล้อง <laughs> โดยสบายดีเด้อ สบายดีเด้อ บ่แม่นเป็นนำกล้องพู้นว่ะ ตัวจริงว่าซั้น <laughs> บ่ดอก ตัวจริงก็บ่ได้ใหญ่ สบายดีชาวโลก โดยสบายดีเด้อ สบายดีเบิดซุผู้ซุคนเด้อ เข้ามาแล้วก็เข้ามาโอ้ลมกันได้เด้อ ตำแจ่วก่อนพี่น้อง มันเป็นนำกล้องอีหลี โทรศัพท์รุ่นนี้น่ะ แบบ มันเฮ็ดให้คนใหญ่ จากคนตัวน้อยน้อยก็กลายเป็นใหญ่ <laughs> สบายดีเจ็ดคนเด้อ สบายดีเบิดซุผู้ซุคน สบายดีสาวลาว ส โลย สบายดีเด้อ ไอ้หนุ่มนานอนหนาว สบายดีเด้อ พยาธิโควิดเป็นแนวใดน้ออยู่ กทม. ก็ ก็ ก็บ่ค่อยมีข่าวหรือว่าข้อยบ่ได้ติดตามข่าว ก็แถวนี้เขาเจ้าก็แบบว่าอันนี้ลงแล้วเนาะ ก็โอเคขึ้นกว่าแต่ก่อน ก็บ่ค่อยแบบว่าอันนี้ปานใด ปีนี้ว่าสิได้กลับบ้าน แต่ว่าทางลาวก็อันนี้อีกแล้วเนาะ ดีใจอยู่ว่าสิได้กลับบ้าน สบายดี อ่า สบายดีครับอ้ายลัด โอเค เมืองแปะ สบายดี ได้หยังกินน้อครับ กำลังสิเฮ็ด อ่า เมี่ยงปลาทูเด้อ กำลังตำแจ่ว
ไม่คือว่า อยากให้อยู่ในกรอบเดียวกันปุ๊บให้ชื่อด้วย
มื้อนี้จะกินเมี่ยงปลาทู
รูปอยู่ในกรอบเดียวกัน
สวัสดีครับคุณปัญญา สบายดีเด้อ
อ่ามันจะไม่มีอยู่
สบายดี สบายดีเด้อ สบายดีสาวโรเล็กประชุมงานแล้วหรือ
ชื่อรูปแล้วก็เอารูป เอาส่งรูปพร้อมกันกับชื่อ อยู่ในกรอบเดียวกัน
นึกว่าจะบ่มีคนเข้าเบิ่งเดะนี่นะ บ่ได้ไลฟ์สดโดน กินนำแหน่แกงปลาทู พันปลาทู พันปลาทู พันเมี่ยงปลาทูเด้ออ้ายปัญญา คิด คิดฮอดดะ คิดฮอดได้บ่น้อครับสาวรัฐ หยอกหยอกเด้อครับ คิดฮอดได้เนาะ เป็นพี่เป็นอ้ายเป็นน้องกันก็ต้องคิดฮอดกันได้
อัลบั้มเนี่ยส่งเข้าไปในไลน์
ก็มีแต่ มีแต่ อ่า เอฟ ซี ที่ว่าติดตามเราอีหลีอีหลอเนาะ เข้ามาเบิ่งเรา <laughs> มาทักทายได้เด้อ คือจั่งว่าบ่เห็นโดนก็ใหญ่ขึ้นอยู่เดะเนาะ <laughs>
เอาอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวจะมีอยู่
เอาอันนั้น เอา เอาถ้วยมา เอื้อยสิ สิตำแจ่วซีฟูด
เราส่งในไลน์คุณครู ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่ม
พันเมี่ยงน้อ โดย แม่นนะพันเมี่ยง บ่แม่น
มาแล้ว
อิหยังนะ บ่แม่นหอยเมี่ยง <laughs> อืม บ่ได้ตำแจ่วกินมะขามเลยเนาะ น้ำลายแตก ได้กินส้มใส่บักพริก อ่า อิหยังนะ มันบ่ได้เป็นพี่น้อง เป็น <laughs> อิหยังนะ <laughs> มันบ่ได้เป็นพี่น้อง เป็นน้าสิคืออยู่ หะ อิหยัง คืออยู่บ่ ครับ แฮ่ เพิ่นว่า
ตามเบิร์ดนี่เด้
งามขึ้นสองเท่าเลยเจ้านี่สาวรัฐว่าซั้น ขอบคุณหลายๆเด้อ ไอ้เรื่องงามขึ้นนี่ก็คือสิ คือสิบ่แม่นแล้วแหละ <laughs> แต่ว่าน้ำหนักนี่เพิ่มแน่นอนเนาะ
ถูกแล้วหนึ่งใบ ถูกแล้วหนึ่งแผ่น
กำลังสิตำแจ่วซีฟูดพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปกินโดนโดน แบบมันบ่มีเวลาอะนะ หนึ่งมันก็ สิว่าจั่งใดแหละ เว้าแล้วก็อยากกินแกงหน่อไม้ เห็นบักพริกบ่ บักพริกอันนี้ ห้ามเถียงเด้อสาวหล้า <laughs> โอเค บ่ปฏิเสธแม่นบ่ว่างามขึ้นน่ะ แม่นอยู่ คันเว้าว่าขี้ร้ายลงหั้นปฏิเสธแน่นอนแหละ <laughs> คันงามขึ้นนี่บ่ได้ปฏิเสธเด้อ เทิงงามขึ้นเทิงน้ำหนักเพิ่มเนาะ
ใบนี้กาข้อที่ถูกด้วยค่ะ
ปีนี้สิได้กลับบ้านอยู่บ่พี่น้องวะ มาลุ้นช่วยข้อยแหน่ว่าสงกรานต์นี้ข้อยสิได้กลับอยู่บ่ ลาวคือติดโควิดหลายแท้แท้ ว่าสิได้กลับปีนี้ เดี๋ยวเขาเจ้าก็เอาขนมจีนมาขายให้เดะนี่คิดว่าเพิ่นว่า แม่นบ่ <laughs> นั่น ขนมจีนบ่ทันได้มาดอก อันนี้สิมาก่อนแล้ว อือ
อ๋อ
แป๊บเด้อจ้าพี่
อันนี้คือเลขหกต้องกาตัวหก เอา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 เร็วเร็วเร็ว
ปีใหม่ก็ได้กลับ
เอาสมุดมาใหม่ที่อันที่หนูทำอ่ะ
สาวลัด แม่นบ่ อุ๊ย อุ๊ย มันคือเป็นแนวนี้แหม
ต้องกาข้อ เลขห้าอยู่ไหนเลขห้าคือตัวอะไร
กำลังทอดปลาทูอยู่พี่น้อง ข้อยก็อยากกลับ คิดฮอดเดะเพิ่นว่า โดย คิดฮอด ขอบคุณหลายหลายเด้อ มันเป็นอิหยังหนิ เพิ่น เพิ่น เพิ่นบ่อยากให้กลับบ้านดอกสาวลัด ย้านเจ้ากลับมาอีก เอ้อ ย้านกลับมาบ่ได้อีกแม่นบ่ กลับแล้วกลับเลยว่าซั้น บางทีก็อาจจะขึ้นมาเนาะ ถ้าแบบว่ากลับอันนี้ หรือว่าอาจจะอยู่บ้านเลย เพราะว่าอยาก บางทีคันแบบว่า เออ เมืออยู่บ้านแบบ คันเรามีรายได้แบบเรา คันเราเฮ็ด YouTube นะ คิดว่านะ ข้อยคิดซื่อซื่อแบบคันมีรายได้หรือว่าอิหยังจาก YouTube ก็น่าสิอยู่บ้านเนาะ แต่ว่าก็คิดว่ามันคือสิ <laughs> แต่ว่าอยากลองมาเฮ็ดเบิ่งอยู่บ้าน แบบว่าคันมีโอกาสได้เมือ อยากเมือเบิ่งจักเดือนหนึ่ง แบบว่าถ้าเฮ็ด YouTube แบบว่าผ่านหรือว่าอิหยังจั่งซี้ คันมันมีรายได้ก็อยากอยู่บ้านเนาะ เพราะว่าก็อยากอยู่บ้านแหน่ เฮ็ด อยากอยู่บ้านก็เฮ็ด YouTube นำ แล้วก็ขายออนไลน์นำจั่งซี้
แม่สิได้เรียนนำ
<laughs> อยากอยู่ เฮ็ดอาหารแล้วก็เซาไลฟ์เนาะสาวลัด ย้านกินอ้างกัน แม่น สิบาปเดะ ข้อยได้สิบาป
ไปงานหนึ่งมีคำตอบแล้วเหรอ
ลืมลืมกันแล้วบ่จ้า บ่ลืมเนาะจ้า อ้าย อ้าย อ้ายต้นเนาะ น่าจะแม่นอ้ายต้น ถ้าจำบ่ผิดบ่ลืมเด้อจ้า แบบมีแต่ เอฟ ซี ที่แบบว่าที่เพิ่นติดตามเราตลอดเนาะ หาผู้บ่าวทางนี้โลด หยอกหยอกเด้อว่าซั้น <laughs> ยังบ่คิดเนาะ <laughs> อยู่จั่งซี้ล่ะดีแล้ว ปล่อยไปตามอายุ เดี๋ยวอันนั้น คันเพิ่นมาเดี๋ยวเพิ่นก็สิแล่นตำเอาเองดอกเนื้อคู่ก็ได้ว่า <laughs> แล่นตำเอาว่าซั้น ท่า ท่าเนื้อคู่แล่นมาตำเอา <laughs> ตำหมดบ่นี่บักพริกนี่
เอาไปโดด
เจ้าว่าบ่พี่น้อง
มันตายแห้งเหรอ
ก็บ่จักแหล้ว
มันตายแห้ง
สบายดีแปดคนเด้อ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นจะลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปน้องสาวไปเก็บกาแฟเนาะ คิดฮอดบรรยากาศเก็บกาแฟเด้อพี่น้องยามนี้ อยู่บ้านเกี่ยวข้าวแล้วก็ไปเก็บกาแฟหรือว่ากาแฟเนาะ ภาษาไทยเนาะ เออ แม่น <laughs> อยู่บ้านเอิ้นกาแฟ
เออเนี่ย
แต่ก่อนลัด ก่อนที่ลัดสิขึ้นมากรุงเทพ ลัดไปเก็บกาแฟทุกปีเนาะ ก็คือฮอดยามมันก็จะไปเก็บ คิดฮอดบรรยากาศอยู่เดะ บ่ว่าเว้าก็ได้ สบายดีสาวลัด โดย สบายดีเด้อ คิดฮอดคือเก่าครับเพิ่นว่าโดย อาจจะแบบแนมบ่ค่อยเห็นแหน่เด้อพี่น้อง อยู่เมืองถาวรก็ไล่ ก็อยู่เมืองถาวรก็ได้ตั่วสาวลัด หรือย้านเฒ่าแม่ คิดฮอดน้อ <laughs> แบบว่า มันก็อยากหาอยู่แต่ว่าสำหรับข้อยเองก็แบบว่าอยากเมืออยู่บ้านจั่งซี้นะ แบบอยากมี อยากมีอาชีพแล้วก็แบบว่าอยากขายออนไลน์นำ แล้วก็อยากเฮ็ด YouTube หลักหลักก็อยากเฮ็ด YouTube เพื่อแบบว่า เออ มื้อหนึ่งเราแบบว่ามีรายได้จั่งซี้ก็อยากมีเนาะ เห็นเขาเจ้าประสบผลสำเร็จก็หลายจั่งซี้นะ แต่ก็บ่รู้ว่าสิประสบผลสำเร็จคือเขาเจ้าหรือบ่ เราก็บ่ได้รู้ แต่ว่าอยาก อยากเมืออยู่บ้าน อยากใช้ชีวิตแบบอยู่บ้านนะพี่น้อง ปลูกผักปลูกหญ้าจั่งซี้ <laughs> คือบ่ <laughs> คืออีกแล้ว สาวลัดตอนนี้อยู่ไทยหรืออยู่ลาวครับ อยู่ไทยเด้อจ้า อยู่ไทยเด้อตอนนี้
อยู่แต่กับตะวันไทยเหรอ
ฮะ
เปล่าละว่าก็ทำอยู่ไทยอยู่ไทยไปจ้า
อ้าว อยู่ อยู่ อ่า ก็เว้าจ้า จักสิไปลงท้ายด้วยหยัง บ้านเราก็รู้น้อ เด้ ลงท้าย อยู่เมืองไทยถาวร พิมพ์ตกแม่นบ่ ข้อยก็ว่าอยู่ แต่ข้อยก็อ่านตามพิมพ์อีกนะ บ่ได้ว่าสิเอามาอันนี้เองอีกนะ ฟ้าวโพด ย้านเขาเจ้าเม้นก่อนหั้นนะ <laughs> เจ้าสิย้านผู้ใด เม้นคนบ่ได้หลายปานนั้น สาวลัด ป๊าด มาคือตุ้ยนุ้ยคักแท้บัดนี้ <laughs> กินหลายเนาะ น้ำหนักหกสิบโล ปกติตอนเฮ็ด YouTube แรกแรกน้ำหนักห้าสิบสามโล กินเอาพี่น้องขึ้นมาเจ็ดโล อื้อ เจ็ดโลแหม นิดนิด แต่ก่อนลัดเคยอ้วนมาก่อน ตอน ตอนปีใดน้อ ตอนปีสองพันสิบแปดมั้ง แม่น ปีสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า แต่ อั่น ปีสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้านี่อ้วน
เอาอันนี้กลาง
ตุ้ยหั้นนะ อื้อ แม่นน่ะตุ้ย บัดนี้ก็มา ก็บ่ได้ว่าผอมเนาะ แต่ก็ว่ามันก็ลดลงตามนั้นที่แบบว่าอันนี้เรา ปีสองพันซาว
นี่ด้วยอันนี้ด้วย
ผอมลง บัดนี้ก็มาอ้วนคือเก่า <laughs> หยอกซื่อซื่อเด้อ สบายดีโดย สบายดีเด้อ แม่เฒ่าเราเกี่ยวข้าวแล้วแล้วบ่สาวลัด โดย เกี่ยวแล้วแล้วเนาะ ยังเหลือแต่อันนั้น เหลือแต่ข้าวจ้าวนิดหนึ่งเนาะ ให้กลับบ้านนาด้ง เมืองชนะสมบูรณ์ แขวงจำปาสักแด่เด้อสาวลัด สิไปหากินเฝอ กินกะแล่ม กินต้มข้าวเปียก สิคะ สิได้บ่ ที่ขาดบ่ได้เลย อ๋อ กินแกงหน่อไม้บัก บักแซ่บแซ่บเลยเพิ่นว่า
ลาดิลูกลาดิ
แม่นเนาะจ้ะ ไปโลดเนาะ เฝอ
นี่ไงสี่เนี่ย
ขนาดเฝอก็ยังอึดได้พี่น้องเอ้ย บัดเมือบ้านหาเงินบ่ได้ก็บ่ได้กินเดะ บ่ได้กินได คันบ่ได้หาเงิน แต่เว้าเรื่องกินเรื่องอยากนี่อยู่กรุงเทพนี่ดีสุดเนาะ สำหรับคนที่ว่ามักกิน เอาง่ายง่ายคือลัดนี่มักกิน ต้องอยู่กรุงเทพ ถ้าไปอยู่บ้านเรานี่ โอ๊ย ก็ต้องหาเงิน
เอามีแค่สี่
<laughs> อิหยังนะ ป๊าด หกสิบกิโล เราแฮ่งหนักกว่าเจ้าแล้ว เรายังบ่ตุ้ย <laughs> พะนะ อ่า น้ำหนักหกสิบ ตอนนี้นะ แบบมันก็บ่ทันได้ถึงหกสิบดอก แต่ว่าจะอันนี้ไปเลยเนาะ คร่าวๆไปเลย หกสิบ ประมาณ ห้าสิบแปด นี่แหละ
แปดเก้าสิบเอา
น้ำหนัก
เอาเปลี่ยนลูกอ่ะ
เกือบหกสิบ
ลบเลย
ความสูง ห้าสิบห้า เท่านั้น <laughs> แบบเทิงเตี้ยเทิงตุ้ย มาครบ เฝอหมูแฮ่งก็แซ่บ แม่นจ้ะ เฝอหมูก็แซ่บ แต่ว่าอยู่บ้านนี่เขาเจ้ามักกิน มักกินเนื้อเดะ เวลากินเฝอนี่กินเนื้อ แล้วก็คันเป็นข้าวเปียกเส้นหรือว่าก๋วยจั๊บนี่เขาจะมัก อ่า ใส่ไก่ ใส่ไก่ แม่น แบบส่วนหลายบ้านเราเนาะ แบบว่าเป็นแบบคล้ายคล้ายภาคอีสานจั่งซี้นะ เขาเจ้าก็มักกินเนื้อ อยู่บ้านกินเนื้อ บ่ค่อยเน้นหมูปานใด จะเน้นเป็นเนื้อ สบายดีสิบสองคนเด้อ เข้ามาแล้วก็มาทักทายกันเด้อ อู้ หลายเดะนี่เนี่ย
ยังล่ะ
บักพริก
ไอ้ทั่วขวยวะ
บ่แหล้ว ต้มโลด บักถั่วหยัง
ขวยมันหอมอีกวะ
บ่จัก <laughs> สบายดีสิบสามคนเด้อ เข้ามาแล้วก็มา มาลมกันได้เด้อ มีหยังก็ถามเข้ามาได้เด้อ สิตอบเด้อ เพื่อสิได้มานี่โดนโดนมาเทื่อหนึ่ง เตี้ยก็ตุ้ยก็ช่าง <laughs> มีคนแอบมักคือเก่าคิดว่าพู้นว่า <laughs> โอ้ บ่มีดอกเนาะ งามก็บ่งาม
ที่สีแอบยังวะติ
<laughs> จักสิแอบเฮ็ดหยังว่าซั้น <laughs> คิดฮอดบ้านแรงติ คันเจ้าฮอดบ้านให้มืนตาดอกใส่แจ่ว <laughs> อันนี้ข้อยเห็นเขาเล่นใน TikTok หลายหลายเนาะ ไปเมินตาใส่แจ่วให้แด่วโลดแหล้ว เทิงเตี้ยเทิง อันนี้กระเทียม กระเทียมเบิดจ้าล่าสุด
เน่าไม่เน่าข้าวกินเดากินเดาเลยเนี่ย กินเดาข้าวเลยเลย
โอเคถูกต้อง
เพียงเขาขายสาธุก็อยากกินอะไรแต่กูอายเขา
เยี่ยม กูบอกเยี่ยม
<laughs> อยากกินสาโทแต่ว่าอายเขา กิน กินเอา
ก็คือว่าโอ้โหแม่งโหกินสาธุไอ้สิ
ร้อนเท่าใดแฮ่งจั่งว่าทอดปลาทูไกลไกล โอ๊ย ร้อน แหนะ
ไหนละมั้ง
เว้าหยอกซื่อซื่อเด้อ เพิ่นว่า โดย เว้าหยอก อิหยังนะ สาวรัฐเงียบผิดปกติอีหลีได ว่าแม่นเซาเฮ็ด YouTube แล้วซั้นดอก มันแบบ มัน มันบ่แม่นเซาดอกอ้าย จักแม่นชื่อเลาอิหยังข้อยก็ลืมชื่อเลาแล้ว จำได้แต่ไอ้ ไอ้คนป่าเนาะ เออ <laughs> จำได้แต่อันนี้ แบบว่า บ่รู้ว่าจะถ่ายอิหยังหั้นนะ เอาจริงจริงน่ะ ข้อยน่ะบ่รู้ว่าจะถ่ายอิหยัง ข้อยก็เลยแบบว่าบ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ มันคิดหาคอนเทนต์บ่ได้ มันก็เลยแบบว่ากลายเป็นแบบ มันก็เลยเงียบ คันน้องบ่ส่งคลิปมาให้ก็จะบ่ได้ลง แต่มื้อนี้น่ะน้องส่งคลิปมาให้แล้ว ไอ้รัก อ๋อ โอเค โอเค บัดนี้ข้อยสิจื่อไว้เด้อบัดนี้เด้อ สาวพัด สาวพัด คำม่วนกลับแล้วเด้อ สาวพัด คำม่วนกลับแล้วเด้อ อ๋อ สาว คนคำม่วน แม่นแม่นเขาเจ้ากลับหลายอยู่ แต่เขาเจ้าก็ อู้ ยอดวิวเขาเจ้าหลายเดะ เขาเจ้าเฮ็ดคลิปเก่ง ข้อยเฮ็ดคลิปบ่เก่ง เอาง่ายง่ายก็แบบคิดหาคอนเทนต์บ่ได้ เอาง่ายง่ายก็คือจั่งยัง บ่ค่อยผ่านเนาะเรื่องแบบนี้ หนึ่งมันก็สิว่าจั่งใดแหละ เว้าบ่เป็นก็แม่นเดะ แต่ว่าเว้า เว้าในจั่งซี้น่ะได้ ถ้ามีคนตอบโต้นี่
แล้วอันนี้มัน
โอ้ พี่น้อง มาเด้อ มื้อนี้เมี่ยงปลาทูแซ่บแซ่บ
มาก
กำลังตำแจ่วซีฟูด แบบว่ามัน เขาเอิ้นว่าอิหยังนะ โอ๊ย จักแม่นข้อยเว้าไปฮอดไสแล้วแหมเมื่อกี้นี้ เว้าแล้วก็ลืม
ใส่ไปบ่ล่ะ
อ๋อ อืม เว้า เว้าแบบว่าเราเว้าตอบโต้กันจั่งซี้นะทุกคน ก็คือก็จะเว้าไล่เนาะ แต่แบบว่ามาตั้งกล้องแล้วก็มาเว้าผู้เดียวจั่งซี้ แบบเราคิดไว้ ไว้อยู่เดะว่าเราจะมาเว้าจั่งซี้จั่งซี้หั้น แต่ว่าบัดเว้าจริงจริงหั้นเว้าบ่ออก แล้วก็เว้าบ่ถูก แล้วก็แบบขัดขัดข้องข้อง แล้วก็จะมาออก น้อ น้อ จั่งซี้ น้อตลอดคลิปอีหลี
แจวแหละเอาตอน
<laughs> ย้านแจ่วบ่แล้ว เอ้า ตั้งใจตำแจ่ว เขาเจ้าย้านบ่ได้กินแล้ว กินข้าวแลงกันเบิดซุผู้ซุคนแล้วบ่น้อ
ตายหมด
เขาไม่ส่งเขาส่งมาส่วนตัวเรา
คันเมือบ้านได้ก็สิเมือลองเฮ็ดคลิปคือว่าหั้นแหละ ถ้าผลตอบรับมันดีแบบว่ามันมียอดวิวหรือว่าอิหยังขึ้นมาแบบว่า คันเราเริ่มแบบว่าอันนี้แหน่ก็จะอยู่บ้านพี่น้อง สิได้เห็นคลิปอยู่บ้านเนาะ เราก็สิได้พาไปหั้นมานี่บัดนี้ แต่ถ้าบ่แม่นทางของเรา เราก็ ก็อาจจะได้กลับมากรุงเทพคือเก่า วางแผนซื่อซื่อเดะนี่ฮะ เจ้าเฮ็ดหยังกินเสียงคือทอดแท้สาวลัดเชฟทาง Pakse เมนูอิหยัง มื้อนี้เฮ็ดเมี่ยงปลาทูเด้อ เฮ็ดเมี่ยงปลาทู กำลังตำแจ่วซีฟูดแล้วก็ทอดปลาทู แล้วก็เฮ็ดแจ่วทางบ้านเราเนาะ เฮ็ดแจ่ว ติดตามคือเก่าเด้อสาวลัด โดย ขอบ ขอบคุณขอบใจหลายหลายเด้ออ้ายปัญญาเนาะ
<laughs>
จะปรุงเองเดะ
อิหยัง
แจ่ว
เฮ็ดโลดไปเสร็จแจ่วนี่ค่ะเห็นเฮ็ดบ่ได้มันก็คือแบบว่านะ
ขอ
Google หรือแปลภาษาได้ครับ
ขอตัวก่อนเด้อ โดย ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้า อ้ายปัญญาเนาะ ขอให้กิน อ้ายลงทุนให้ห้าพัน <laughs> ว่าไป หลายโพด <laughs>
นี่กับน้องนิวเนี่ยเหรอ
ใส่เบิดบ่นี่
ฮะ
ต้มเลยแต่ว่า
ต้มใส่น้ำ
แม่นบ่ว่าล่ะ
แล้วเข้า
ต้มใส่ เอ้า
ได้พอ
ต้มบักพริกมันสุก
กูสิบอกว่าน้ำตาลปี๊บกูเข้าสวนแล้วนะมันหล่นต้องใส่อิหยังอะรสดีบ่เกลือ เกลือบ่มีอีกวะ
สวัสดีครับสาวลัด
กินไหม
หนักหกสิบสูงเมตรห้าสิบห้า มันบ่สมดุลเด้อสาวลัด ลดน้ำหนักอีกหน่อย <laughs> สบายดีเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ตอนนี้กำลังแบบ เดี๋ยวเนาะ เดือนนี้ตั้งสติก่อนเนาะ อาจจะเป็นสิ้นเดือนนี้เนาะ สิแบบว่าสิมาอันนี้อีกเนาะ อีหลีแหม แบบเทิงเตี้ยเทิงตุ้ย แล้วมัน มันก็อันนี้อยู่ไดะ มันแบบมันขึ้นไวหั้นนะ บัดลดนั่น ลดเป็นปียังบ่ลงพอสามโล แต่ว่าบัดขึ้นน่ะ บ่ถึงเดือนมันก็ขึ้นบึบบึบบึบจั่งซี้ อ่า กลับบ้านสิไปลงทุนหยังล่ะ ลัดบ่ อ่า ลัดอยากลงทุนเนาะ แบบว่าตอนนี้ลัดก็ขายเครื่องออนไลน์อยู่แล้วเนาะ ก็เลยแบบว่าอยากขายเครื่องแล้วก็แบบว่า อยาก อยากขายของแบบ อ่า พวก พวกผิว พวกพรรณ พวกหน้าตาจั่งซี้นี่แหละเนาะ ก็คือขายออนไลน์นำ อยากขายแบบว่าวางขายอยู่นำเรือนนำ เพราะว่า แบบว่าเดี๋ยวนี้มันก็ทันสมัยนะ อยู่บ้านแบบว่าเขาก็มักซื้อออนไลน์กันจั่งซี้ ก็อาจจะกลับไปก็อาจจะได้เฮ็ด เพราะว่าลัดก็เฮ็ดอยู่พี้อยู่แล้วเนาะ ลัดก็ขายครีมอยู่แล้วอยู่พี้ อ้ายหนุ่มนานอนหนาวสบายดีเด้อ อ้ายลืมทักทายแว่นตาบ่เปลี่ยนไปตาม พ.ศ. <laughs> ติอ้าย <laughs> สาวลัด ขอตัวชาร์จแบตก่อนเด้อ สามชั่วโมงแล้วยังบ่ได้พอครึ่งเลย เทิงเล่นเทิงชาร์จพู้นน่ะ ป๊าดทิโธ่ เอา ๆ อ้าย อยู่ดีมีแรงเด้ออ้ายเด้อ มื้อหน้ามาเจอกันใหม่อีกเนาะ คันเรามา สบายดีครับคุณสุภาพ จากอ้ายปัญญา เอ๊ย อ้าย อ้ายรัก ลืมว่าอ้ายปัญญา คนละคน <laughs> อันนี้ซื้อแจ่ว <laughs>
โดยมาสิขึ้นแป๊บนึง
บ๊ายบายครับโลยสบายดีเด้อ อ้ายรัก สบายดีเด้อ
หอมเด้งด้วย
ร้อนแหน่นี่ข้อยก็สิไปคือกันน่ะพี่น้อง เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวคันมีเวลาเนาะ คันมื้อใดแบบว่าหยุด น่าจะปีใหม่เด้อพี่น้อง ปีใหม่ยังอีกบ่หลายเดือนเนาะ สิมานั่งเว้าเฮิงโลด
นี่มันเบิดติ
<laughs> ย้านบ่มีวันหยุด มีตั่วเนาะ ปีใหม่ทั้งทีเราก็ต้องขอหยุดมื้อหนึ่ง เราสิมานั่งไลฟ์สดเว้าอีหลีเด้อ ทุกคน ปีใหม่เจอกันอีหลี แต่ว่าตอนนี้ร้อนแรงแรง ก็สิไปแล้วเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาเด้อ เดี๋ยวน่าจะปีใหม่พู้นน่ะเนาะ จั่งสิได้มา ถ้าได้หยุด
หอมแต่ว่า
กลับบ้านบอกเด้อจ้า โดย อ้ายต้นเด้อ ขอบคุณหลายหลายเด้อ ขอบคุณทุกทุกคนเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะ ก็คือเดี๋ยวมื้อใดว่างว่างเราก็จะมาอีกเนาะ แต่ว่าตอนนี้ขอเวลาไปเฮ็ดกินก่อน <laughs> ทางนี้เขาสิหายแจ่วเขาบ่แล้ว <laughs> ข้อยก็ไปอาบน้ำก่อนเด้อ โดย ขอบคุณหลายหลายเด้อ ลืมถามข่าวเด้ออ้าย ทางบ้านเกี่ยวข้าวหรือยัง ทางพี้กำลัง สิแล้วเด้อเกี่ยวข้าว โดย เกี่ยวข้าวแล้วแล้ว อยู่บ้านแล้วแล้ว แต่ว่าก็เหลือนิดหนึ่ง ก็เหลือข้าวจ้าวข้าวหยังนี่แหละ ที่แบบว่ามันเป็นข้าว เขาเอิ้นว่าข้าวอิหยังนะ ข้าวงันบ่ ข้าวงันเนาะ อือ ข้าวงันแล้วแล้ว แต่ว่าข้าวอันนี้น่ะ เกี่ยวแล้วเรียบร้อย พ่นเนาะ
รอแล้วแหละ
แบบเอาขึ้นเล้าแล้วเรียบร้อยเบิดแล้ว เหลือแต่ข้าว ข้าวงัน ข้าวจ้าวเนาะ ที่ว่ามันช้า ก็ยังนิดนิดหน่อยหน่อย บัดนี้ก็จะไปก่อนเด้อทุกคนเด้อ ขอบคุณหลายหลาย ขอบใจหลายหลายเด้อ ไปก่อนเด้อ มื้อหน้ามาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย